ครับ สวัสดีครับ คลิปนี้ก็จะเป็นการเล่าได้เล่าเงียบๆเราจะถือซอเพื่อประกอบให้ได้ อรรถรสในการเล่านะครับ คือสมัยเมื่อก่อนที่เราเรียนซอนะครับ เรียนซอสมัยผมเรียนเนี่ยผมไม่ได้เรียนตัวโน้ตครับ ผมเรียน นี่ครับ นี่ครับ ผมเรียนตามเทปนี่ครับ เทปนี้ สมัยเมื่อก่อนผม ได้ไปอยู่วัดกระทมก็ จะเล่าประวัตินิดหนึ่งว่า ทำไมว่าผมถึงได้ไปเรียนกับอาจารย์ธงชัยสามสีตอนนั้นนะครับ ตอนนั้นน้าเขาไปบวชที่วัดกระทมวนารามตำบลนาบัวอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์ครับตอนนั้น วัดกระทมเนี่ยก็จะมีการฝึกซ้อมเล่นเรือมอันเรก็ตอนนั้นจะบูมมากครับ สมัยเมื่อ 40 กว่าปีที่แล้วครับ ก็อาจารย์ไปเจอผมก็ไปเล่นเพลงอ่ะ ไปเล่นผมก็เล่นอย่างอ่ะ แรงกายอย่างกะอย่างเงี้ยครับ เล่นไปก็เล่นมั่วๆครับเล่นมั่วๆแบบเล่นแบบตอนนั้นกระแสอาจารย์ยอดรักโคกนาสามเนี่ยมาแรงครับ สมัยผม ตอนนั้นอายุประมาณ 17-18 ครับ โอ้ผมก็ชอบมากเนาะก็บางทีก็ กระแสตอนนั้นก็จะมี อาจารย์ยอดรักโคกนาสามเนี่ยแกจะมาแบบ สีด้วยร้องด้วยตอนนั้นก็ ชอบแล้วก็แล้วไปก็เลยหัดเล่นตาม ทีนี้พอผมไปอยู่ที่วัดกระทม ผมก็ไปสีอย่างเงี้ยสีแบบมั่วๆสีแบบไม่รู้ตัวโน้ตด้วยอะไรแล้วก็สี ท่านพระครูมหาประสบนี่ครับ เดี๋ยวเก็บซอก่อนครับ จะบอกไปก็คืออาจารย์ผมก็ ท่านพระครูมหาประสบนี่ แกก็แนะนำให้ผมว่าเอ็งมานี่ถ้าเอ็งอยากเรียนซอเอ็งต้องมาหาครูคนนี้ ก็เลยให้ผมไปกราบ เรียนกับอาจารย์ธงชัยสามสีตอนนั้นครับ ก่อนหน้าผมเรียนน่ะเขามีการฝึก นักเรียนประมาณ 40-50 คนนะครับซอที่เขาทำอยู่ใน ก็จะอยู่ในกุฏิท่านพระครูมหาประสบครับกุฏิที่วัดกระทมก็จะอยู่ทางทิศเหนือสุดไปทางทิศตะวันตกครับอยู่ที่เหนือสุดแล้วก็ เป็นซอที่ตะบัวทำก็ตะบัวทำก็สูตรที่ทำเมื่อก่อนน่ะ ก็จะใช้เป็นโฟเมก้าแต่จะเจาะกะลาครับเนี่ย เจาะครับเนี่ยสูตรโบราณที่เราเล่นสมัยเมื่อก่อนมันจะเจาะ กะลารอบตัวนี้ครับ เจาะรอบตัวนี้ครับแต่ดูชัดๆครับนี่ จะเจาะอย่างนี้ครับสูตรนี้ครับ ไม่เหมือนสูตรที่อาจารย์ธงชัยสามสีทำเป็ดทิศนะครับสมัยเมื่อก่อนเราเรียนซอสูตรนี้ ทีนี้ก็จะมีคนเก่งมากเลยก็จะมีชื่อไอ้แป้งแล้วก็ชื่อชานนท์ครับชานนท์เขาจะเล่นมือหนักมาก ทีนี้ผมเป็นม้ามืดไปผมไม่เก่งหรอกครับแต่ท่านพระครูมหาประสบให้ความคิดอย่างหนึ่งคือว่า เวลาอาจารย์ธงชัยสามสี <coughs> ตอนนั้น พระครูมหาประสบเนี่ยให้อาจารย์ธงชัยสามสีมาสอนที่วัดกระทมนะครับตอนนั้นแล้วก็ พอแกก็จะแนะนำให้ผมว่า ให้ไปซื้อเทปมา ตอนนั้นผมไปซื้อเทปที่ก็ เทปพวกนี้ไปซื้อที่แถวบกส.สุรินทร์ครับบกส.สุรินทร์สมัยเมื่อก่อนก็เทปประมาณ ตลับแล้วประมาณ 30-40 บาทระหว่างนี้แหละครับ แล้วก็เอามาอัดเวลาอาจารย์ธงชัยสามสีมาสอนที่วัดกระทมผมก็ท่านพระครูสมัยเมื่อก่อนแกมีเครื่อง อัดแกจะสมัยเมื่อก่อนยังไม่มีเครื่องเสียงอะไรอัดนะจะเป็นวิทยุแบบโซนี่นี่ก็ถือว่าสุดยอดแล้วครับอัดแล้วก็ อัดเวลานี้ ครูธงชัยมาผมก็จะครูมาวันนี้เดี๋ยวผมให้อัดเพลงให้ผมหน่อย ครูก็จะอัดเป็นแท็กๆไปครับวันนี้ครูมาอัดนี้ก็จะชุดอับสรสราวันนี้ครูมาอัดก็จะเป็นชุดงานแต่ง วันนี้ครูมาอัดก็จะเป็นชุดเล่นข้าวทรงเล่นมามดทั้งเพลงเพลียงเพลงกาปีเพลงอะไรครับ แล้วทีนี้ว่า อ้าว แล้ว ทำไมเราถึงจำได้ <laughs> เวลาผมก่อนที่ผมจะมานี่ก็ ผมไปทำงานอยู่กรุงเทพแล้วก็ฟังอยู่ 3-4 ปีครับก็ฟังทุกวันอ่ะฟังเทปที่แล้วก็เอาซองที่ไปขับรถสมัยเมื่อก่อนไปขับรถก็ เอาซอก็ไป เล่นในบนรถแล้วก็ฟังเปิดฟังเทปที่เราอัดไว้หลายๆปีมันก็เข้าจนมันจำได้ทุกตัวครับ และอาจารย์ธงชัยสามสีก็บอกว่า เวลาเราจะแกะเพลงของใครเราพยายามแกะให้ได้ทุกเม็ดครับทุกเม็ดที่เขาเล่น อย่างที่ ครูเล่นให้ผมเนี่ยมันเป็นพื้นฐานการสอนนักเรียนที่ดีที่สุดครับ ผมดูว่าเพราะว่า เทปที่ครูสอนทั้งหมดอ่ะ มันจะเป็นอยู่ในช่วงที่ครู ตอนนั้นครูจะดังมากนะครับเวลาครูสีซอครูธงชัยสีซอสมัยเมื่อก่อนเนี่ย เสียง จะดังมากแล้วก็จะ ชัดเจนแล้วก็ จะไม่เหมือนมือซอทั่วไปครับแล้วก็ เป็นเพราะหนึ่งว่าซอที่ใช้เมื่อก่อนใช้ เป็นซอสูตรโบราณครับสูตรโบราณจะเจาะแล้วก็เสียงมันจะออกมา ทั้งหมดเลยครับมันจะออกมาทั้งหมดก็ เวลาเราเล่นมันจะไม่กักเสียงไว้ ไม่กักเสียงไว้ก็พอเราเล่นไป ซอมันจะไล่ตัวโน้ตชัดเจน แล้วก็ ถึงผมบอกว่าถ้าคนอยากจะเรียน ซอให้พัฒนา ไปไวครับต้องใช้ซอสูตรโบราณครับซอสูตรโบราณก็ จะเล่นเดี๋ยวผมจะเอาอีกคลิปหนึ่งมาเล่นให้ว่า ให้ฟังว่าทำไมเขาต้องเดินช่องนั้นช่องนั้น ทำไมเขายังไม่เล่นอย่างไม่เล่นอยากจะ เขาไม่เล่นอยากจะ เล่นอยากจะ เขาไม่เขย่าอย่างนี้ครับสมัยเมื่อก่อนไม่เขย่าอย่างเงี้ยถ้าเราไปเขย่าอย่างเงี้ย มือใหม่เลยครับเราก็เดี๋ยวเราภาวะพะวงเดี๋ยวเราก็ต้องไปเขย่าเราไปเขย่าแต่สมัยเมื่อก่อนเขาจะเล่นปึ๊ดปึ๊ดปึ๊ดอย่างนี้ครับ แต่มันจะไปเลย ครับก็ไม่ เขาไม่ได้ไปโฟกัสที่ตัวการพรมให้มันปรึ๊บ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 ครับ ก็มันมีช่องพรมของมันครับเวลาเราเล่น ซึ่งบางทีว่าอ้าว แล้วทำไมแล้วมาเพลงไปเพราะตรงไหน มันเพราะอยู่ที่ว่าการเดินคุมห้องกลองห้องกลองกับซอเราเดินมีช่องมันครับ แต่ถ้าเราเล่นลูกเล่นมากเกินไปเหมือนกับมืออาชีพเขาเล่นอันนี้ คนฝึกใหม่นะครับเหมือนไปรับอิทธิพลมาว่าโอ้ทำไมเขาสีเพราะแท้ ก่อนที่เขาจะเพราะเขาต้องเล่น จาก ช่องมันให้ได้ก่อนครับสังเกตแต่ละคนที่ไม่ว่าจะเป็นรุ่นพวกจานเกระจานต้นที่สีให้สองแสงอะไร เขาเล่นตั้งแต่ป.5 ป.6 ครับแต่ว่า อันนั้นก็ อายุมากก็เล่นได้ครับ 3-4 40 ปีอะไรก็เล่นได้แต่ ถ้าเราไปเล่นลูกเล่นอย่างนั้นเลยอ่ะลูกเล่นที่เขาเล่นแบบวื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 บ มันก็จะทำให้ เราอ่ะ ไปเปอยู่กับการเขย่าการเขย่าอ่ะ การเขย่าการลูกเอื้อนอย่างกับ มันไม่จะไปเขย่ามันจะไปเขย่าเดี๋ยวมันก็เขย่าเขย่า มันก็เลยทำให้มือเรามันไม่โล่งครับมันไม่โล่งอย่าง มันต้อง คือมันมาจากพื้นฐานที่เรารับข้อมูลอย่างกับ ไม่ว่าคนที่เราไปรับข้อมูลอย่างมือซอเขาเก่งๆเรามารับเอาตอนที่เขาเก่งแล้วครับ แต่เราไม่ได้ไปเรียนตอนที่ ก่อนที่เขาจะเก่งครับ ส่วนมาก เขาก็ไม่บางมือซอบางท่านเขา ก็ไม่มีเวลาที่จะมาสอนเราแล้วก็ เวลาเขาพูดออกมาก็บางคนก็เข้าใจบางคนไม่เข้าใจก็ว่าเอ๊ะก็ผมอยากเก่งอยากเก่ง อยากเก่งมันเก่งได้แต่ว่า ถ้าเราไม่เดินพื้นฐานไม่วางบล็อกมือให้มันแข็งแรงอ่ะแล้วก็ เล่นตาม มืออาชีพเราไปเล่นเอาตอนเขาเก่งแล้วเราจะเรียนยากครับ เพราะฉะนั้นเราต้องเดินอย่าง ที่ผมบอก3เพลงที่เดินน่ะแค่เดินวางระเบียบนิ้วให้มันได้3เพลงที่ผมว่าก่อนครับ แล้วทำไมผมจะให้เดินระเบียบนิ้ว3เพลงที่ว่า ก็หมายถึงว่า เราต้องการเช็คดูความสามารถของมือของแต่ละคนน่ะ ถ้าเดินได้3เพลงนี้เราถึงจะ เติมเพลงที่4ที่5ไปอ่ะ ไม่ใช่ว่า ไอ้3เพลงนี่มันเล่นได้แต่มันยังไม่แม่นยังไม่คล่องเพราะเราจะเติมเพลงที่4ที่5ลงไปให้ มันก็จะทำให้ คนเล่นใหม่เนี่ยมันท้อไปครับเหมือนคนว่าผมอยากเรียนตัวโน้ต ไอ้ตัวโน้ตให้ได้ครับแต่ว่า บางทีของมือของเรามันยังไม่คล่องเวลาไปเรียน เพลงไม่ต้องเรียนเยอะหรอกครับ เพราะว่าถ้าเรา ไปเรียนเยอะ หมายถึงว่า สมองของเราก็ต้องจำเยอะไปอีกนะครับแต่ว่าถ้าเราเรียนประมาณ3เพลง4เพลงไม่เกิน 4-5 เพลงเนี่ยเราเล่นเล่นไปเล่นมาอยู่ 3-4 เพลงนี้ พอเราจับเส้นเสียงได้ไม่ต้องไปดูตัวโน้ตนะครับ ไม่ต้องไปดูเยอะหรอกครับมืออาชีพเขาเล่น บางทีอย่างจานเมืองจานใดบ้านกระทมตำบลตะบัวอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์เขาเล่นเป็นแค่เพลงปากการันเจ๊กเพลงเดียว แต่เขาเล่นได้หมดทุกเพลงเลย <laughs> ทำไมเขาไม่ต้องไปเล่นแบบดูตัวโน้ตเหมือนที่ผมเห็นคนทักมาใน YouTube อะไร แต่สำคัญคือการใช้ซอของเราครับ ซอของเรานะ มันได้มาตรฐานหรือเปล่าหรือมันได้ตามสูตรโบราณมันได้ตามสำเนียงอย่างกับผมยกตัวอย่างคลิปแรกว่า ซอบางอาจารย์บางท่านที่ทำ จะมี ไอเดียหรือจะมี มอบสิ่งไหนให้คนสีได้สีแล้วพัฒนาบางคนที่ว่า ถ้าซอดีอ่ะซอมัน จะสอนเราเองให้เราสีเป็น แต่ถ้าซอที่มันสีไปแล้วมันยังขัด สีไปให้แทบตายมันก็ไม่เป็นครับ <laughs> ก็ผมลองมาหมดแล้ว <laughs> ไม่ใช่ว่าผมจะตูตัวเองว่าโอ้ย พูดเหมือนนิยายผมไม่เชื่อเลย <laughs> ก็อันนี้ก็แล้วแต่ความคิดมุมมองของคนครับแต่อันนี้คือ ระยะเวลาที่เราเรียนมาเรา ได้เรียนแล้วเราได้ทำซอเป็น ร้อยๆตัวมาแล้วเราตอบ คนได้ว่า ทำไมซอตัวนี้ มันยังดึงเกมไม่ให้เราพัฒนาทำไมซอตัวนี้เราเล่นแล้ว เดี๋ยวก็จะเล่น คิดถึงเพลงนั้นเพลงนี้เล่นได้ทั้งวันไม่เบื่อ ครับคลิปนี้ก็ขอจบเท่านี้นะครับกับการเล่าประสบการณ์ การเล่นซอการเรียนซอจากพื้นฐานมายังไงครับครับคลิปนี้ขอจบเท่านี้นะครับสวัสดีครับผม เดี๋ยวคลิปต่อไปผมจะเอาซอโบราณมายกตัวอย่างให้ดูครับครับสวัสดีครับ